Lotus Emira รุ่นปี 2026 คือการกลับมาที่ทรงพลังของความงามสายพันธุ์อังกฤษ ที่มาพร้อมการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับจิตวิญญาณของรถสปอร์ตแท้ๆรุ่นนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของแบรนด์โลตัสไว้อย่างเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักที่เบาการควบคุมที่เฉียบคม และความรู้สึกการขับขี่ที่เชื่อมโยงกับผู้ขับแบบถึงแก่น แต่ในขณะเดียวกันก็ปรับปรุงให้เข้ากับยุคใหม่ ด้วยความหรูหรา และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย รูปลักษณ์ภายนอกของ Emira ปี 2026 นั้นยังคงใช้หลักการออกแบบที่มีแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งระดับสูงฝากระโปรงหน้าที่ลาดเอียงลงต่ำ ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิกเส้นสายรอบตัวรถ ให้ความรู้สึกไหลลื่น และสปอร์ตโคมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟ daylight รูปตัว C ที่โดดเด่นกระจังหน้าทรงกว้างช่วยระบายอากาศได้ดีในขณะที่ด้านท้ายมีดิฟฟิวเซอร์และไฟท้ายแบบเรียวเฉียบที่ให้ความรู้สึกทั้งโฉบเฉี่ยวและทรงพลัง สำหรับมิติตัวถัง Lotus Emira รุ่นใหม่นี้มีความยาวประมาณ 4,412 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,895 มิลลิเมตร และความสูงเพียง 1,225 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าต่ำและกว้างเพื่อให้ศูนย์ถ่วงต่ำ และมั่นคงบนถนนล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิชลินที่ช่วยให้เกาะถนนได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Emira ปี 2026 นั้น มีการปรับปรุงให้หรูหราขึ้นอย่างชัดเจน คอนโซลกลางถูกออกแบบ ให้เอียงเข้าหาผู้ขับพวงมาลัยแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตจับกระชับมือเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนัง Alcantara ตัดเย็บ ด้วยด้ายสีตัดเพิ่มอารมณ์เร้าใจขณะขับขี่หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างเต็มระบบด้านหลังพวงมาลัยมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้ว ที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ในด้านขุมพลัง Lotus Emira ปี 2026 มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่โดดเด่น โดยมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จจาก AMG ที่ให้กำลังประมาณ 360 แรงม้า และอีกรุ่นหนึ่งคือเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3 5 ลิตรซูเปอร์ชาร์จที่ให้กำลังสูงสุดถึง 400 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแล้ว แต่รุ่นย่อยอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ภายในเวลาเพียง 4.2 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงสร้างตัวถังของ Emira ใช้แพลตฟอร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแบบพิเศษที่โลตัสพัฒนาขึ้นเองทำให้รถมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 1400 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเบากว่ารถสปอร์ตในระดับเดียวกันอย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนแบบปีกนกคู่ทั้งหน้า และหลังให้ความแม่นยำ และการตอบสนองที่ดีเยี่ยม ในการเข้าโค้งระบบเบรกใช้ดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อ พร้อมคาลิเปอร์ประสิทธิภาพสูงจาก AP Racing ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Lotus Emira ปี 2026 ก็ให้มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตากล้องมองภาพรอบคัน และระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ในเรื่องของการขับขี่เมื่อยังคงความเป็นรถขับหลังที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับได้หลายรูปแบบเช่นทัวร์ สปอร์ตและแทร็กที่จะปรับทั้งพวงมาลัยระบบกันสะเทือน และการตอบสนองของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการลงสนามแข่งเอมิราก็พร้อมมอบความเร้าใจได้ในทุกจังหวะ โลตัสยังได้ใส่ใจในเรื่องของการใช้งานจริงมากขึ้น ด้วยพอ